สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
อุ้ยกล้องเอียงนิดนึงลูก กล้องเอียงนิดนึง
สิ่งที่แหบแหบ
เออ นี่ วันนี้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานมี
แฟนคลับ
แฟนคลับ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมที่บ้านคือเขาเอาของฝากมาให้ ชื่อว่า
ร้านน้องเปิ้ล
ร้าน ร้านน้องแอปเปิลที่อยู่ที่ไหนนะพี่กันเขาบอก
ร้าน ที่ราชบุรีเอออินบุรีแล้ว
อินบุรี อินบุรีขาเข้ากรุงเทพ
แกจะว่าราชบุรี
ที่มีรูปแอปเปิลใหญ่ๆชื่อว่าร้านน้องเปิ้ลว่างั้น
ปั๊มเชลอินบุรี
ต่อ
ปั๊มเชลอินบุรีใช่
อ๋ออยู่ปั๊มเชล
ขายข้าวแกงขายอะไรเคยออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะคะ แต่
อ๋อ
แต่คือไม่เขาไม่สะดวกในการถ่ายคลิป
ค่ะ
นี่เขาเอานี้มาฝากจาก
ว้าว
รสปลาสลิดอุ้ยกุนเชียงปลา รสปลาสลิดด้วยเหรอเนี่ย ส่วนประกอบเนื้อปลา มันหมู ซอสหอมเครื่องเทศ
อุ้ย
โอ้ไม่เคยกินสุด
น่ากินจังเลยอันนี้ก็
สุดแปดริ้วค่ะ
อันนี้แล้วก็ อันนี้
โดยปกติแล้ว nangnaree กับมิสเตอร์ฮอสเซียจะชอบกินกุนเชียง
กุนเชียง
แต่เด็กๆ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันหวาน
นะครับ
แต่เพราะความอ้วนนะคะ ที่ที่ทำให้อ้วนทุกวันนี้ก็เพราะชอบหวานหวานมันๆนะคะ
แบบนี้เลยจ้ะ
กุนเชียงปลาสมุนไพร
วัตถุเด็ดเลยนะ
ของดีของฝากจากเมืองอินบุรี
แม่ครับอันนี้เป็น
สิ่งดีๆแบบได้นะ
ปราศจากวัตถุกันเสีย
สิ่งดี
แม่ครับอันนี้เป็นหมูทุบ
อุ้ยอันนี้เป็นต้นตำรับ อันนี้เป็น กุนเชียงปลาสมุนไพรต้นตำรับ
ๆอันไหนไม่รู้จะกี้เห็นว่ามันตั้งแต่รัชกาลที่เก้าอะไรไม่รู้
หมูทุบ
อะไรจ้ะนู่นนู่นแก้วอันนั้นมาอย่างก็
อันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นกล่อง
ขนมเปี๊ยะ หมูทุบ ว้าวหมูทุบอันนี้มาเก็บน่าจะชอบนะจ๊ะหมูทุบ ขอชิมหมูทุบก่อนนะจ๊ะ
อืม ได้ชิมเลยครับ
โอ้ไม่ใช่ขอชิมด้วยจ้ะ
เลย
แผ่นมันยาว
โอ้ยหมูทุบ
ยาวมากเลยครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆลูกไม่ข้าวเหนียวแล้ว
อื ม หอมมากเลยนะ อืมอร่อยอ่ะ
กินข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมาก
อืม
ขนมหน้างาไส้ถั่วเค็ม
เหมือนหมูหยองครับ
ถ้าเห็นว่าต้นตำรับมันตั้งแต่รัชกาลที่เก้ายังไม่ได้
ตำนานความอร่อยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
นี่นี่นี่แม่มันตรงนี้นะ
เหล่ากง
อ๋อที่เก้า
กงเตีย รัชกาลที่หกลูก
อ๋อไม่ผิดใช่ไหมว่าอะไร
ขนมกุยหลีเหรอ รู้จักไหมเด็กขนมกุยหลี
อันนี้เป็น
รู้จักครับ
เปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
บัวแดงนะ
นี่เด็กๆอันนี้แหละ
ขนมเกาหลีครับ
ขนมเปี๊ยะ ที่ผู้ใหญ่แบบเออเดี๋ยวจะได้กินขนมเปี๊ยะละอย่างเงี้ยดูดิ
ขนมเปี๊ยะ
ทำไมต้องเรียกขนมเปี๊ยะ
น่าจะเป็นคำว่าเปี๊ยะมั้งเจ้า
เดี๋ยวเด็ก กินหลังอาหารสิ
เอาไป
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนอุ้ย
น่าจะมันเพราะว่าเปี๊ยะหรือเปล่า
บอก
เปี๊ยะ
ถ้าคุณจะกินอ่ะก็คิดว่า
อร่อยมากเลยอ่ะ
น่าจะเป็น เอาไปอบแล้วมันมีเสียงเปี้ยๆมั้งครับ
อืม พี่กันบอกว่าน่าจะเอาไปอบแล้วมันมีเสียงเปี้ยเปี้ยเลยเรียกขนมเปี๊ยะน้องแก้มว่าน่าจะเกิดจากอะไร
ไอ้ที่ที่ครูต้องที่ครูพูดว่าขนมเปี๊ยะใช่ไหม
ว่าขนมเปี๊ยะทำไมต้องชื่อขนมเปี๊ยะ
หนูรู้ก็
แม่ว่าคนคนชื่อเปี๊ยะทำอ่ะ
เอ้ยแค่หนูรู้ก็อันนี้อร่อยมากเลย
ไรสาระ มามามาหั่นเลยลูก
นี่
เราเราจะกินสองแบบวันนี้เราไม่มี เราไม่มีอะไรตู้เย็นพอดีว่า พี่เขาเอามาฝากเราเลยมีอาหารเช้าเลย
จ้ะ
อันนี้ไส้
นี่ไม่ทำ
ไม่จะไปทอดไงอันนี้ไส้อะไรนะ
อุ้ย
นี่นี่อะไรนะ
มันเย็น
ขนมอะไรนะอ่านชื่อขนมกุยหลี
ขนมเกาหลี
กุยหลี
กุยหลี ที่เจ้าเปิดหน้าต่างนี้
เอาอันนี้มาลูก เอาสูตรอันนี้มา
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่สูตรปลาสลิด
อันนี้สูตรสูตรสมุนไพรต้นตำรับครับ
สูตรสมุนไพรต้นตำรับ อันนี้สูตร
มันเย็นมาก
ปลาสลิด การเปิดแก๊สไฟอ่อนๆ
อันนี้อร่อยด้วยนะหมูทุบ
นี่เราจะแยกกันนะว่า
เปิดแก๊สตั้งน้ำมันเลยจ้ะครับ
มีน้ำมันเก่าเมื่อเช้าไม่ทอดให้พี่ครีมกินนิดนึงแล้ว แก้วอาจารย์มาเราจะแยกกันดีกว่า
จ๊อก
โอเคจะเป็นเค้กแล้วนะ
นี่อันนี้สูตรปลาสลิด พอกับทอดแค่นี้พอเนาะ
มันที่สุดเนี่ยตอนนั้น
อันนี้เหลืออันนี้สูตรสมุนไพร
อ๋อ
ใส่ตู้เย็น
อันนี้ใส่ให้จ้ะ
อันนี้ไปฝากแม่น้อย
สูตรต้นตำรับอันนี้จะครับที่แม่ทอดให้พี่ครีมอร่อยกว่าครับ
ต้นตำรับก็อร่อยไอ้สูตรปลาต้นตำรับอร่อยเป็นเชียงปลาต้นตำรับ
ก็ว่าหมูทุบอร่อยสุดแล้วจ้ะ
อืม
มันคล้ายๆหมูหยองไง
กินกับข้าวเหนียว อันนั้นน้องแก้มหยิบอันนี้มา
นี่ครับ อันนี้มันคล้ายๆกับหมูหยองรสชาติ
นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ
ชุบ นี่พี่กันมาพี่กันเอาส้มตำมาครับ โอเค นี่
เดปา
เอาใส่เลยพี่กันใส่เลยครับ
สูตรอันไหนเป็นสูตรไหนนะครับไปกันงง
ใส่ทีละอันเอาสูตรสูตรอันนี้ก็ใส่ก่อนพี่กันสูตรสูตรปลาใส่ก่อนแล้วสูตรสมุนไพรใส่ก่อน นี่ที่สูตรนี้อันนั้นสูตรปลาสลิด
งงหมดเลยนะ
เออ ค่อยๆใส่
เฮีย
คนคนบ่อยๆ
เอาไม่ไม่ไม่ทอดจ้ะ
เนี่ยพี่กัน
แค่เสือ
นี่ คนไปน้องแก้มไม่ต้องเสียวน้องแก้มคนไป ฝึกเอาลูก คนเอาก็จับระวังด้วยด้วยระวังกระทะคว่ำใส่ด้วย
คนตลอดนะจ๊ะ
จับตรงนี้จับตรงนี้
อ่า
โอเคมาจับตรงนี้
ไฟอ่อนๆไหนแก้มนี่แม่ทำให้ดู พี่กันเอาตะแกรงน้ำมันมาก่อนลูกแก้มจับนี่ คนไปคนมา เนี่ยถ้าเราแก้มคนอย่างเงี้ยกระทะจะคว่ำ
เจ้า
ปองแงงใส่เอาถ้วยมาใส่เลยลูกถ้วยใส่ น้ำมันหกใส่เรา
หืมเสร็จแล้ว
พอแล้ว
ใส่น้ำมัน
แป๊บเดียวเอง
ถ้วยวางนั่นลูก
แล้วก็เปิดแก๊ส ไม่เปิดครับ
เปิด เออ
ปิดเลยเหรอนะ
เอาอีกเอาอีกอันนึงมาลูก
อ๋อจะทอดต่อ เร็วเร็วเร็ว
เห็นไหมเนี่ย
เห็นได้
อุ๊ย
แกเอาหมูทุบไปให้มาเก็บชิมแล้วนะ
เก็บว่าไง
อร่อยอะ
จ้ะมาเก็บหิวข้าวแล้วโอ้
ชอบแน่นอนจ้ะ
คล้ายๆหมูหยองไงรสชาติที่เราคุ้นเคย มันก็ครับ
ครับ
อ๋อหมูทุบอร่อยกว่า
หมูชุบคล้ายๆหมูหยอง
อ่ะแก้มคนไป
จ้ะ ประมาณไหนซุปเจ้าแม่ คนไปเรื่อย
ผมคือดูว่ามันเหลืองอะ
พ่อไปส่งพี่ครีมสอบที่จุฬาภรณ์พ่อบอกโรงเรียนน่าเรียนมากเลย
ๆเป็นยังไงบ้าง
แก้มอยากเรียนไหมลูก
อ๋อที่แม่ที่แม่ไปรับพี่กิมตอนนั้นกันเนาะ
เจ้า
อ๋อโรงเรียนใหญ่มาก
ครับ พอแล้วลูก
พอแล้วนะ
โอเคโอเคแก้มเอาอันนี้
บาสจะไม่ละ
เอาก่อน เอาก่อนเอาที่เมื่อกี้ไปให้น้องกินเลยลูก
นี
บ่ปิด่บ่ปิดบ่ปิด
หน้าตา
มาเก็บไปนั่งอยู่โต๊ะเลยกับข้าวเสร็จละ
เร็วเร็วเร็วไปนั่งรอเลยครับ
อาการรอแป๊บนึงแม่อันนี้ก่อน แม่ผัดอันนี้แม่ผัดผักกาดข้าวตามไป ปิดกันจ้านี่นี่นี่คือเรากินแล้วนะเออคือค่อยถ่ายแล้วนะ
แก้วน้ำเย็นใส่ให้พ่อไปกินน้ำเย็น
โอเคครับกินกันเลยครับตอนนี้
กดน้ำเย็นฝ่ามือลูก
นี่ดูมาเก็บดิ
ค่ะ
มาเก็บชอบกิน เก็บกินหมูทุบ
ที่มันมีคำว่าคอรู
อ่ะไอ
ตึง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 นี่อะไรเนี่ย
หมูทุบอร่อยไอกินหมูทุบกับข้าว
คล้ายๆหมูหยองครับ
ทำอะไรกินหมูทุบมาหนาม
เหรอ
นี่คือหมูทุบกัดหมูทุบใส่กัดข้าวใส่
ไอ้ที่ไอ้ที่ไปลาวนั่นกะครับที่แม่ทุบเพิ่งกินนะครับ
หมูทุบอร่อยมากเลยไหมจ๊ะ
บ่แม่นหรอก
อันนั้นเป็นอะไรจ๊ะ
ไม่เป็นหมูป่าที่
ไม่เป็นไร
อืมอร่อย
อร่อยมาก
พอแล้วอืมแจวกันเอาแจวให้พอเลย
อืมว่ามันกินแจ่วต้องกินแจ่วน้ำ
น้องจานน้ำเหรอ
อร่อย
เก็บมาชิกอันเล็กๆก็อายบอก
เอาแก้ว
แม่ป่ะแก้วที่ไม่เก็บกลิ่นอ่ะ
ไม่แก้วไม่ใช่ ไม่ไม่อะไร
นี่
แจ่วพ่อไม่เอา
มีเท้าเสียกินข้าวจานน้ำ
อืม
กินกุนเชียงจานน้ำ
นี่อะไรเนี่ยปลา
หมูทุบอันนั้นกุนเชียงอันนี้รสปลาสลิด
กุนเชียง อันนี้กุนเชียงสมุนไพร
อันนี้สมุนไพร
ปลาสลิดกันอร่อยอยู่
นะอันนี้รสปลาสลิด
อื
ข้าวเหนียว
ม ใครเข้ามาเก็บตัว
พายเข้ามาเก็บตัวนี่หมูทุบมาเก็บชอบหมูทุบมากค่ะ
อืม
ก็มันคล้ายๆหมูหยองนี่ครับเมื่อกี้ชอบกินหมูหยอง
นิ่มเนาะ
คล้ายๆอะไร
หมูหยองครับ
หยอทุบ
อืมอร่อย
อืม
วันนี้วันเด็กนะครับ อร่อย
มาครับวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
เราจะไปค่ายลูก เราจะไปค่ายทหารเขาเรียกค่ายอะไรพ่อ
พี่เจด้าอยู่
ค่ายอะไรใช่ไหม
ค่ายทหาร
ไม่อันนั้นค่ายอะไร
ลืมแล้ว
ค่าย
เขาค่าย
ค่ายสอนการเรียนรู้
อืม
โมแมน เขาเรียกอะไรค่ายทหารใช่ไหม
เดี๋ยวคิดก่อน
กองพลทัพบกอะไร
อืม
เขาเรียกในค่าย
เออเดี๋ยว
เนาะแต่เรา
ค่ายไหน
เอางานกองทัพ
รสปลาสลิดอร่อยนะ
อร่อยแล้ว
ค่ายอะไรลืม มณฑลทหารบกที่ ลืมแล้ว
นุ่มนิ่ม
พี่กาขนมโอ้ยขนมเปี๊ยะมาเลยลูก วางตรงนี้ เดี๋ยวกินเสร็จพ่ออย่าอิ่มมากนะ ให้กินขนมเปี๊ยะขนมนี้หน่อย
อืม
พ่อขนมเปี๊ยะทำไมเขาเรียกขนมเปี๊ยะ
ปุยลี
search ในเน็ตดูดิเดี๋ยวดูก่อนนะ
อันนี้เดาก่อนนะ
โอเค Google
อืมเขาบอก
โอเค Google ทำไมเขาเรียกขนมเปี๊ยะประวัติของขนมเปี๊ยะคืออะไร
ต้องกินคำน้อยลูก กินคำน้อย กินคำน้อยเลย ไม่ไปกินหมดได้ยังไงคำใหญ่บนใหญ่กินคำน้อย
กลัว
อืม เอาไปอบแล้วมีเสียงเปี้ย
อืม อ่านให้ เป็นขนมที่มักใช้ประกอบเทศกาลไหว้พระจันทร์ ขนมแห่งความสิริมงคล
ไม่มีไม่มีประวัติ
สื่อถึงความปรารถนาดีระหว่างผู้รับกับผู้ให้ พร้อมแสดงถึงความสามัคคี
ดูก่อนไม่ทัน ชื่อขนมเปี๊ยะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร
มันครับรสปลาสลิดอร่อย
วันนี้กินข้าวเหนียวเลยนะคะ ก็เลยใช้มือหยิบ
นี่ครับกุนเชียงรสปลาสลิดอร่อยครับ
ชื่อพ้องเฉยเป็นขนมปิ่ง ภาษาจีน
อ๋อ ปิ้งไม่ถึง
ปิ่งไม่รู้มันเป็นชื่อจีนที่มาจากคำว่าปิ่งแล้ว
ไม่ถึงจังมั้ง
อืมแล้วแล้วคนไทยเรียกว่า
คนไทยก็เรียกว่าเปี๊ยะ
อื
เปี๊ยะเหรอ
ม คุณอะไรนะพ่อเอามาฝากเนี่ย ร้านน้องเปิ้ลอร่อยนะคะเด็กๆชอบมากเลยนะคะขอบคุณกันมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อย
มาเก็บขอบคุณเขาด้วยลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมูนี่ก็อร่อย
มาเก็บชอบหมูทุบมากเลยครับ
นี่ก็ว่าหมูยองทำมาจากหมูทุบหรือเปล่าครับ
อืม
กระจุบแรงจนกลายเป็นหยอง
ป้าป้าน้อยทำเป็น
หมูหยองเลย
ป้าน้อยเอามา
เอามารีด
มาตำตำตำ
ต่อไปสักเช้าๆไหมก่อนที่
ก่อนจะร้อนอ่ะมาทำอะไรสักอย่างแล้วป้าน้อยเอามานึ่งเอามาตาก นึ่งตากแล้วมาตำ มาตากแล้วมาทอด
อันนี้ก็ครับ
อืมหมูหยอง
แก๊บ
ป้าน้อยมาให้มาเก็บชิมอยู่เก็บทอด
อ่า
ใส่เข้ามา
ป้าน้อยบอกป้าน้อยดูทางอินเทอร์เน็ตมา
ปลาสลิดอร่อยกว่านะ ชอบอืม
อืมรสปลาสลิดอร่อยกว่า
นรีคนไปส่งลูกหลานสอบจุฬาภรณ์กันเพียบเลย
สามร้อยคนอ่ะ
อืม
เขาถือโอกาสนี้มาเที่ยวมา
จริงๆเขาวนข้างหน้าออกเลยก็ได้เขาไม่รู้ เขาบอกให้ไปข้างใน
คนก็ไปอ้อมนู่นข้างในเหมือนกัน
ให้วนข้างหน้าถึงเลย
อืม
เขาน่าจะบอกว่าส่งเฉยๆหรือว่าจอด ถ้าจอดเข้าข้างในถูกป่ะ บอกทุกคันเข้าข้างในหมดเลย อ๋อส่วนใหญ่คนคนเชียงรายก็จะรู้ว่า เข้าตรงนี้ไง
อืม
น้อยนะคนเชียงรายไม่เยอะ
พะเยาอะไรพวกนี้
อืม
แถบนี้มันเข้าได้หมดเลย
พะเยาแพร่กรุงเทพ
อีกที่หนึ่งก็ เชียงใหม่ที่เขาไปสอบกันนะ
จุฬาภรณ์เชียงใหม่เหรอ
ไม่ใช่ ยุพราชอะไรสักอย่างอะ
หมดยังปลากุนเชียงหมดยัง
หมด
ลองครับ
ยังทอดไม่หมด
อืมอืมเป็นไร
อันนี้แม่ทอดสองชิ้นนั่นก็ครับ
อันนี้ก็ทอดสองชิ้น ไอ้ยุพราชเชียงใหม่คิมก็ไปสอบทุนเหมือนกันนะ
ได้ไหม
คิมไปสมัครแต่น่าจะไม่ไปสอบไม่เห็นไปสอบหรือสอบไม่ติดที่พิจิตรไปส่งอะ
อืมยังไม่ยังไม่เลยมั้ง
ไปสมัคร ไปสมัครแล้วน่าจะไม่ไปสอบ
อร่อยครับ
อืมเก็บกินแทนกินว่า วันนี้มาเก็บจะดูรถถังนะครับ มาเก็บจะไปดูรถถังไปดูปืน
เข้าไปกินอะไรก่อนนะเด็กๆกินให้อร่อยเลย
จ้ะ
ค่ะ
เลยมีงานด่วนนิดนึง
เดี๋ยวครับกินขนมก่อนครับ
อ้าว
เออพอชิมขนมก่อนอืม
เกือบลืม
ขนมเปี๊ยะก่อนเลยค่ะ
ขนมเปรี้ย
เปี้ย
เนี่ยครูชอบครูได้จะได้กินขนมเปี๊ยะนะเนอะ
ก็ไหน
แม่นอแกม
ใครทำกันบ้านไม่เสร็จเดี๋ยวคุณจะให้กินขนมเปี๊ยะ
ครูแจกขนมเปี๊ยะเลย
อันนี้มันแหว่งเพราะอะไร
แม่กินไปละ
ค่อยค่อยบิด พ่อไม่เห็นหน้าพ่อเหรอ
แต่
หกเลย ไม่พอดี
อร่อยเหรอครับ
รสชาติยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนกับขนมเปี๊ยะแหละหวานหวานหน่อยหน่อยเขาใส่ไข่แดงด้วย นี่
ไข่แดงไข่เค็ม
เหมือนขนมเปี๊ยะเด็กไม่เคยกินขนมเปี๊ยะ
ไข่แดงเด็กไม่กินขนมเปี๊ยะเหรอ
เคย เคยอยู่ครับ
เอาไหม
พี่กันเคยกินครูครูแจกบ่อยๆพี่กันโดนครู
เอาสักเปี๊ยะไหม
นะคะ
แจกบ่อย
ขนมกุยหลี ค่ะ
อืมมันกล้วยเหลือเยอะเนี่ย
มันก็ปวดมาก็ตะลึงเหมือนกันค่ะหน้าตาเป็นแบบ
อืม ไม่ได้กินตั้งนานมากแล้วเนี่ยดูดิ
น่าจะเอาไปเวฟคุณพ่อครับ
จริงเหรอ
ตั้งสี่สิบเก้าปีแล้ว
ว้า
ต้องเอาไปเวฟครับ
เป็นยังไงเวฟเหรอไม่เวฟแกะให้
ไม่รู้
หรือเปล่ารู้ไหม
น่าจะต้องเวฟนะครับแม่
อิ่มอยู่
อืมกินไปก่อน
มันอิ่มแล้ว
เหมือน
เออมาเก็บทำไมอิ่มแล้ว
มา อะไรก็เหมือน
ไม่ต้องเอาเราอิ่ม
ขนมที่โดเรมอนกินเลยอะ
มันมีที่แกะอยู่ถ้าฉีกตรงนี้จ้ะ
โดรายากิ
รอยแฉกของรอยนี่
ดูรายากิ
มีดอะเออนี่ไง
ต้องเอาไปเวฟก่อนนะครับมันเนียนขนาดนี้
ชอบโชว์ ชอบโชว์พลังการกัดตัวเอง เย่กู้
นี่
โอ
ให้ดูกันจะๆเลยครับนี่ครับเอา
้ย
คุณพ่อครับอะไรอยู่ข้างหลังครับคุณพ่อ
มือ
ระวังนะคะ
กินได้ไหมครับ
สารกันบูดกินได้ลูก
ไหนมีสารกันบูดด้วยเหรอ
ใช่ไหม
กินได้
ไม่ใช่
กินได้ที่ไหนคะ
กันชื้นเลย
อ่าคือ
เขาไม่ใส่สารกันบูดเขาเขียนไว้แล้ว พ่อกินเลยค่ะ
พอแล้วค่ะว่าพ่อชิมแล้วค่ะ
พ่อเขาเห็นฟันผุข้างในจะหมดเลย
อ๋อคล้ายๆขนม
ไข่เค็มครับ
เปี๊ยะแหละ
ไหนชิมดู
อืม
ขอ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 ดูหน่อยครับ
จบคลิปก่อนอ๋อจบคลิปแล้ว
มันมีงานหนูนะ
อร่อยมาก
ก็ว่าน่าจะเอาไปเวฟนะครับข้างในแข็งเป๊ะเลย
อืมมันขนมนี่มันเย็นๆใช่ไหม
อืม
เป็นไข่แดงหรือเปล่า
ไม่ต้องเวฟ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
หวานอร่อยนะครับนี่ข้างใน
เดี๋ยว
ตรงสีแดงแดงสีเหลืองเหลืองส้มๆนี่จะเป็นไข่เค็มนะครับ
อืม อร่อยไม่กินอร่อย
หวานครับ แต่บ่เหมือนขนมเปี๊ยกที่ครูแจกเลยครับ
ขนมเปี๊ยะที่ครูแจกอร่อยไหม
มันแสบครับ
กินแล้วแซ่บ
โอเค
อาจารย์นะครับทำงานก่อนครับ
เก้า
โอเคค่ะ จบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณ คุณอะไรนะพ่อ
ไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ที่เอาของมาฝากเด็กๆชอบมากอร่อยมากค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราไปทางนู้นเราจะแวะหาคุณ
นี่
แวะหาด้วยนะคะ
ไป มารี
ครับ
ว่าอนาคต
โอเคแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดี
รีบทีพี แดง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
มาเก็บอย่าลืม
กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกระเดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายบายสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆเลย
สวัสดีครับ
ครับสวยๆแบบแบบทหารครับผมแบบทหาร
สวัสดีครับ
โอเค บายบายมาเก็บ